Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom 2365 วันนี้แม่กุ้งจะมารีวิวกาแฟอเมริกาโน่นะคะ แม่กุ้งซื้อจากเพจนายบาร์ค่ะ ของพี่ป๋อค่ะพี่ป๋อพี่ชายที่น่ารักของเรานี่เองนอกจากเป็นช่างภาพมือโปรแล้วยังชงกาแฟอร่อยด้วย นี่นะคะวันนี้แม่กุ้งจะมาทำอเมริกาโน่น้ำส้มค่ะ
Time to let go of all your fears and pride.
เอาก็ไม่เอาช้อนมา ส่วนผสมในการเตรียมทำในส่วนของน้ำส้มนะคะแม่กุ้งใช้ น้ำส้มมาลีค่ะ
Rise from the ashes, from the anger, from
แล้วก็ น้ำส้มซันควิกค่ะ
lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
ความหวานตามชอบเลยนะคะ ชอบหวานก็ใส่ซันควิกมาก ถ้าชอบหวานน้อยก็ซันควิกน้อย แล้วก็ผสม มาลีเข้าไป แล้วก็คน แล้วก็เทใส่แก้วที่เราเตรียมไว้พร้อมน้ำแข็ง ค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่อเมริกาโน่ ของนายบาร์นะคะ
Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place
นี่
if we can just find
แค่นี้เราก็ได้ อเมริกาโน่น้ำส้ม อร่อยอร่อยทานกินเองที่บ้านแก้วโตๆไม่ต้องไปหาซื้อนะคะทำเองค่ะ นี่ค่ะแม่กุ้งใช้อเมริกาโน่ของนายบาร์เดี๋ยวแม่กุ้งแปะเพจให้นะคะ สั่งซื้อได้เขาส่งทั่วประเทศค่ะเพื่อนๆ
From the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day.
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ